สวัสดีครับผม Be Freeman นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันเกี่ยวกับระบบปรับอากาศของ Mazda สอง skyactive ในช่วงฤดูหนาวนะครับ บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ เปิดแอร์ในฤดูหนาวทำไมมันร้อนแน่ มันร้อนเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะต้องปรับยังไงถึงจะเย็นนะฮะ สตาร์ทเครื่องก่อน อ่าปั๊บ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด องศา นะครับ โอเค เรามาปรับแอร์กัน ว่าจะเป็นอย่างไร เปิดครับ ผมตั้งทุกอย่างไว้ที่ออโต้ นะครับ และวันนี้ ผมมีเครื่องมือวัดอุณหภูมิมา ขณะนี้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สิบแปด องศา แล้วเรามาดูกันว่าอุณหภูมิที่ออกมาจาก ช่องจ่ายลมเย็นนี้ มันเท่าไหร่นะฮะดูนะฮะเท่าไหร่ นะครับ คือผมตั้ง ตรงนี้ไว้ที่ออโต้นะครับ ตอนนี้ลมในช่องนี้ ไม่มีออกนะแต่มันไปออกที่ เท้านะครับออกที่เท้าข้างล่างนะรู้สึกได้นะครับออกที่เท้าข้างล่างนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะวัดอุณหภูมิได้ผมขอปรับ ขึ้นมา ข้างบนแล้วกันอ่ามาแล้วนะ เห็นไหมครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขออภัยเห็นไหมครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นฮีตเตอร์นะครับ มันกลายเป็นฮีตเตอร์นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่สิบแปดองศานะครับ แล้วเราตั้ง อุณหภูมิ ของเราไว้ที่ ยี่สิบห้า ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะปรับให้ข้างในนี้ให้ได้เป็นยี่สิบห้าให้ได้ มันจะปรับยังไงเหรอครับเซนเซอร์มันจะมีรูปรับมันจะมีรูเอ่อ เซนเซอร์จับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นตัวจับอุณหภูมิภายในแล้วมันจะไปคำนวณ กับอุณหภูมิภายนอกเพื่อที่จะทำให้แอร์ตรงนี้จะต้องออกมาเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นแอร์ร้อนแล้วคราวนี้บางคนสงสัยเอ้ากด เอ ซี ทำไมแอร์ ถึงเป็นแอร์ร้อนก็เพราะอุณหภูมิเราตั้งไว้ยี่สิบห้านี่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองปิดดูนะ ปึ๊บ เรามาดูตรงนี้กัน เห็นไหมครับ พอเราปิด เอ ซี แล้วอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆนะครับ อืมอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเท่ากับอุณหภูมิภายในห้องนี่แหละภายในห้องโดยสารเห็นไหมอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆแต่พอเราเปิด เอ ซี มันก็จะฮีเตอร์ก็จะทำงานขึ้นมาอีกครั้งเห็นไหมอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ ทำยังไงถึงจะเย็นละถ้างั้นนะ ไม่ได้ยากเลยครับผมปรับตัวนี้ฮะ ข้างนอกเท่าไหร่ครับสิบแปดใช่ไหมครับปรับตัวนี้ให้ต่ำกว่าสิบแปดขีดแต่ละขีดคือนับเป็นหนึ่งองศาก็หนึ่ง สอง สามเอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะนี่ที่ยี่สิบสามอุณหภูมิเป็นไง ลดลงครับเห็นไหมฮะ ลดลงเรื่อยๆครับเป็นลมเย็นนะครับผม นะครับลดลงครับ เห็นไหมครับแค่นี้เองครับ อย่าไปงงนะฮะอย่าไปงงนะครับ ถ้ามันรู้สึกเอ่อเอ๊ะทำไมแอร์ร้อนให้มาดูที่อุณหภูมิภายนอกนะครับแล้วก็จุดที่เราตั้งไว้นี่เท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับ ปรับลงอีกก็ได้ปรับให้สุดเลยนี่ฮะเป็นสิบแปดให้มันเท่ากับข้างนอกเลยแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็ลดลงเรื่อยๆครับผม นู่นฮะไปนู่นเลยครับเห็นไหมครับสิบเก้าเห็นไหมครับสิบแปด เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นะต่ำกว่าสิบแปดเลยครับนี่ฮะถ้าโอเคที่ในกรณีที่อยากเย็น นะครับผม แต่ผมนั้นเป็นคนที่ชอบตั้งไว้ auto ตลอดผมก็จะตั้งกลับเป็น auto เป็นไง พอเป็น auto ปุ๊บมันก็จะผสมผสานลมร้อนและอุณหภูมิภายนอกต่างๆเพื่อให้ภายในนี้เย็นให้ได้ยี่สิบห้าองศา นะครับ โอเค คงจะไขข้อข้องใจสำหรับ เพื่อนๆที่ใช้รถ มาสด้า สอง skyactive แล้วนะครับว่าจะประมาณไหน นะครับพอจะเข้าใจกันบ้างนะครับเข้าใจไม่เข้าใจสงสัยอย่างไรคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ